สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผม กับนายน้อยchannel ครับ มาพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำครับ ตำนรกครกแตก ฟังซื่อโลดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่หั่นดอก เป็นตาย้านบ่ นี่พี่น้องมาเบิ่ง นี่ก็มีไอ้ปูครับ ปูม้า มาพี่น้อง แล้วก็หมึกครับ แล้วก็กุ้ง มาพี่น้องมา กินเลยครับ บ่ต้องลีลาครับ ใส่ปูม้าก่อนครับนี่ นี่ครับ แซ่บครับ สดดี ลมคือเก่าเหรอครับมื้อนี้ นี่กุ้งครับ กุ้งกับหอยกับปลาหมึก หนวดหมึกครับ หมึกอีหยังบุ หมึกคากิบ่เขาเอิ้น คันจองครับ แซ่บครับ เผ็ดพอดี พี่น้อง ไข่เค็มครับ ใส่ผักชีลาวครับบัดนี้ <laughs> คือแซ่บแท้เนาะบัดนี้ ตีนไก่ก็มีครับ ผักกาดขาวครับ นรกครกแตกครับ <coughs> นี่ ชื่อมัน แซ่บๆนำกันพี่น้องครับ ไมค์กำลังสั่งอยู่เด้อครับ ไมค์ส่งบ่ทันฮอดครับ ยอดได้แล้ว 40 คนแล้ว สั่งไปแล้วไมค์ครับ รอจะเข้าครับ มื้อสองมื้อนี่แหละ สดๆเลย เปียกๆเลยครับ ติดเพดาน <laughs> มา แซ่บครับ แซ่บ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้กินบ่ได้ดอก ตะปูมัน อันนี้ก็กินบ่ได้ อันนี้ซื้อมาครับนี่ ตำนี่ เดี๋ยวสิบอกร้าน ถ้าพี่น้องผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ร้านที่อยู่เส้นถนนตัดใหม่สี่เลน เส้นกาฬสินธุ์มามุกดาหารนะครับผม ถ้ามาแต่กาฬสินธุ์นี่สิอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ร้านอิหยังบุ ถามเอาก็ได้ครับแถวนั้นแหละ <coughs> บอกว่าอยู่ไสตำนรกครกแตก แซ่บครับ เด็ดเลยครับร้านนี้ ละแวกนี่มีร้านนี้แหละครับ กินยามใดบ่ผิดหวังครับ แซ่บ แม่ค้าก็ใจดีครับ แม่ค้าให้หลาย เดี๋ยวนี้ก็เวลาเที่ยงครับ บรรยากาศยามเที่ยง ข้างหลังกับป่ายูคา ต้นไผ่คือเก่าแหละครับ อ่าวเก่าหั่นล่ะ บรรยากาศดีครับแถวนี้ นี่ก็กินได้เด้อครับ เปียกเนี่ย เนื้อมัน ระวังแต่มันติดคอน่ะ บ่ต้องเอาเข้าไปข้างใน ดูดเอา ส้มหวานดี ตำใส่พริกแห้งพี่น้องเอ้ย เบิ่งนะ บ่เผ็ดสิไปไส เผ็ดครับ <coughs> ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เอาล่ะครับ บัดนี้พี่น้อง <coughs> เรียบร้อยครับ เผ็ดขนาด เอาล่ะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้นะครับ ก็ฝากคือเก่าครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ทางเพจเฟซบุ๊ก แล้วก็ยูทูบด้วยครับผม คือช่องนายน้อย Channel ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ โชคดีนะครับผม ครับ สวัสดีครับ